มาทานมื้อเย็นที่ร้านอาหารธาราแลนด์ ไคสี ซึ่งอยู่ติดริมแม่น้ำโขงอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬกันครับ บริเวณรอบๆที่นี่เปิดได้ไม่นานนะครับ
สภากาแฟแอทธาราแลนด์นะครับ ตอนนี้เกือบ6 โมงเย็นละ ดูพระอาทิตย์ตกดินริมโขงนั่งทานข้าวกัน
วิวสวยมากๆเลย ระหว่างรออาหารก็ ลงมาเดิน ชมวิวกันก่อนนะครับ
เดี๋ยวข้ามไปฝั่งลาว
มาเดินเล่น ริมแม่น้ำโขง ชมทิวทัศน์ภูเขาฝั่งลาว แล้วก็พระอาทิตย์กำลังตกดิน บรรยากาศดีสุดๆไปเลย เห็นแนวเทือกเขายาวคู่กับแม่น้ำโขงไปตลอดเลย
อาหารมาแล้วนะครับ วันนี้ทานมื้อเย็นแล้วก็ ชมวิวโขงชมพระอาทิตย์ตกกันนะครับ ยำหมูยอ พิซซ่าฮาวายเอียน ไข่เจียวปูนะครับ แล้วก็ ไข่ตุ๋นหม้อไฟ Sunset at ริมโขง ที่ไคสี จังหวัดบึงกาฬนะครับ ตอนนี้ทุ่ม 7 นาที